ถ้าจะอัปเกรด SSD M.2 ซื้อตัวไหนดี คลิปนี้แอดมินบอลจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ SSD WD Blue SN570 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ความเร็วเนี่ยพอๆกับตัว Black เลยนะ บอกเลยว่าสาย creator ต้องชอบแน่นอน คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว SSD M.2 WD Blue นะผม SN570 นะผม NVMe แรงๆเลยนะผม ซึ่งทาง WD เนี่ยเพิ่งออกรุ่นนี้มาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะผม ซึ่งจะวางจำหน่ายในงาน Commart ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมเป็นที่แรกเลยนะ โดยรุ่นที่บอลได้มารีวิวนะผมจะเป็นตัวความจุ1เทราไบต์กันเลยนะครับ เอามาอัปเกรดได้ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ PC เลยนะครับผมที่มีช่อง M.2 NVMe นั่นเองนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับผมอย่างเช่นรุ่นที่บอลใช้งานอยู่ตอนนี้ตัว Swift 5 เนี่ยก็ไม่มีช่องฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD SATA ให้ใส่แล้วนะผมจะเป็นตัว M.2 NVMe ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งตัว NVMe เนี่ยมีความเร็วมากกว่า SSD SATA ถึง 5 เท่าเลยทีเดียว เวลาเราโหลดไฟล์งานใหญ่ๆ แบบโหลดคลิป 4K ใช้งานตัดต่ออะไรเนี่ย บอกเลยว่ามันโหลดเร็วปื๊ดปาดมากนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะผมเอ็นบอลขอมาพูดถึง SSD M.2 ของ WD กันก่อนนะครับผมหลักๆแล้วในเกรด Consumer เนี่ยของเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับผมตัวรุ่นใหม่ของเขานะผมจะเป็น SN 350 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความเร็วเนี่ยมันจะเท่าๆกับตัว WD Blue ที่เป็น SN 550 ตัวเก่านะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปหรือว่าเอาไปทำงานเอกสาร เน้นราคาประหยัดที่สุดเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัว WD Green เนี่ยก็คือจะตอบโจทย์มากๆนะครับผม ส่วนตัวกลางนะครับหรือว่ารุ่นที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว SN 570 นะครับผม ซึ่งอัปเกรดความเร็วมาเทียบเท่ากับตัว Black ที่เป็น SN 750 กันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวนี้นะผมจะเหมาะกับสายทำงาน creator นะผมหรือว่ามี workload หนักๆนะแบบไฟล์ 4K หรือว่าไฟล์แบบหลัก 10 20 กิกเนี่ยบอกเลยว่าโหลดแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมตัว WD Black รุ่นใหม่เนี่ยของเขาจะเป็นตัว SN 850 นะครับซึ่งเจ้าตัว 850 เนี่ยความเร็วมันก็จะพุ่งไปอีกระดับนะผมเพราะว่ามันเป็น PCIe 4.0 นั่นเองนะครับผมแต่ 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแค่ 3.0 นะแล้วก็ตัว 4.0 เนี่ยต้องดูด้วยว่าเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยรองรับการใส่ด้วยหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วนะผมจะมีเฉพาะโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ หรือว่า PC ที่เป็นบอร์ดตัวใหม่ๆแล้วนั่นเองนะโดยเจ้าตัว Black เองเนี่ยจะเหมาะกับสายทำงานมืออาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมระดับอาชีพ หรือว่าไปสายทำงาน Workstation อาชีพ ก็คือไปตัว WD Black ก็คือจะเป็นตัวสุดทางนั่นเอง
Okay.
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะผมว่าข้างในของเจ้าตัว WD Blue เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะผมบอกเลยว่าอันนี้คือแอนิบอลได้มาแบบสดๆร้อนๆนะครับผมซีลพลาสติกอะไรเนี่ยยังอยู่เลยอยู่ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับผมอ่ะ พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะมีคู่มือนะครับผมซึ่งปกติเราก็น่าจะไม่ค่อยได้อ่านกันอยู่แล้วนะครับผม1เล่มแล้วก็อันนี้โบเบแล้วนะแล้วก็จะมีตัว SSD มาให้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะแต่ สังเกตนิดหนึ่งนะครับผมตัว WD เนี่ยเขาไม่ได้ให้ตัวน็อตมานะครับผมนะก็คือมีแค่ SSD กับคู่มือเท่านั้นเลยจริงๆนะครับผมอาจจะให้ดูรอบๆนะผมตรงนี้ก็จะเป็น controller นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิปเม็ดตัว storage นั่นเองนะครับผมมีแค่ด้านเดียวนะครับผมด้านหลังนี่ก็จะโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวไอ้บอลจะมาอัปเกรดใส่เจ้าตัว PC ของแอดมินบอลดูนะครับผมดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยความเร็วเนี่ยมันจะเร็วเท่าที่เขาเคลมไว้หรือเปล่ามาดูกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราใส่ SSD เข้าเครื่องไปแล้วนะครับผมถัดมาคือต้องทำการ allocate พื้นที่ SSD เพื่อใช้งานนะครับผมก็คือไปที่ตัว This PC นะครับผมคลิกขวานะครับผมเลือก manage ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะผมไปที่ Disk Management นะครับผม มันจะขึ้นมาเลยว่าพบ disk 1 ตัว ก็ทำการ initialize disk นะครับผมก็คือเลือกเป็น GPT นะครับผมตามนี้เลยนะแล้วก็กดโอเคไปครับ ทีนี้ก็ได้ตัว disk 1 มาแล้วนะผมซึ่งความจุจริงๆเนี่ยเป็น1เทราไบต์นะผมใช้ได้จริงอยู่ที่ 931.5 กิกะไบต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับผมกด new sample นะครับ กด next นะครับผมแล้วก็กด next ไปต่อนะครับผมเลือกให้ว่ามันจะเป็นไดอะไรนะครับผมอันนี้ไอ้บอลเลือกให้มันเป็นไดดีแล้วกันเลือกไฟล์ system นะผมให้เป็น NTFS นะครับตามนี้นะอันนี้ก็ตั้งชื่อได้ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะครับผมไอ้บอลขอ new volume แล้วกันธรรมดาเลยนะครับ next แล้วก็ finish ไปนะครับผม ตอนนี้เราก็จะได้ตัว ไดดีมาใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมพื้นที่เนี่ย931 กิกเลยลำดับถัดมานะผมเราจะมาทดสอบความเร็วของเจ้า M2 SN570 ดูนะครับผมดูกันว่าความเร็วในการอ่านและเขียนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมกดดูกันเลย สำหรับการทดสอบด้วยโปรแกรม Crystal Disk Mark นะผมจะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,293 เมกะไบต์ per sec นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 2,943 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้เลยนะครับผมซึ่งทาง WD นะครับผมก็จะเคลมไว้ว่าตัว 1 เทเนี่ยจะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,500 เมกะไบต์ per sec นะผมแล้วก็ความเร็วในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 3,000 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนั่นเองนะ ส่วนรุ่นความจุ 250 กิกกับ 500 กิกเนี่ยก็ดูจากตารางได้เลยนะครับผมก็ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละ เพิ่มเติมนะผมสำหรับเจ้าตัว SSD ของทาง WD เนี่ยเขาจะมีตัวโปรแกรม Dashboard นะครับผมไว้สำหรับเช็ค status ของ SSD ตัวนี้เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรุ่นที่มาทดสอบอยู่ตอนนี้ก็คือตัว SN570 ความจุเนี่ยขนาด 1,000 กับอีก2 กิกนะครับผมพื้นที่เหลือ 99.99% นะครับผมแน่นอนว่าเพิ่งสร้าง partition เนี่ยก็ต้องพื้นที่เหลือเยอะแบบนี้อยู่แล้ว และก็ที่สำคัญเลยนะผมเจ้าตัวโปรแกรม Dashboard เนี่ยสามารถเช็คสุขภาพของ SSD WD ได้ด้วยนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเพิ่งเสียบแกะกล่องใหม่สดๆร้อนๆก็เนี่ยเต็ม 100% นะครับผมโดยเจ้าตัว1 TB เนี่ยจะมีค่า endurance นะครับผมอยู่ที่ 600 TBW ด้วยกันนะครับผมก็คือสามารถอ่านเขียนเนี่ยได้ทั้งหมด 600 เทราไบต์นั่นเองนะ ซึ่งก็ถือว่าคงทนมากๆนะผมใช้งานได้ยาวๆหายห่วงแน่นอน ต่อมานะผมเราจะมาทดสอบการตัดต่อวิดีโอกันนะผมเดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่การลากไฟล์นะผมจากตัว external hard disk นะครับผมของ WD นี่แหละนะมายังตัว SSD WD Blue SN570 มาดูกันว่ามันจะรวดเร็วขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูขนาดไฟล์กันก่อนนะครับอันนี้ก็คือขนาดไฟล์เนี่ยอยู่ที่ 5.2 กิกนะครับผมเป็น hard disk ธรรมดานะครับลากเข้า SSD เลยครับป๊าบ อันนี้เลยนะผมความเร็วของเขาเนี่ยก็คือวิ่งเต็มเท่าที่ฮาร์ดดิสก์ทำได้นะครับผมก็คือประมาณ 90 เมกะไบต์ per sec นะครับผมหรือว่าก็เกือบเกือบ100นั่นแหละนะ5 กิกเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีนะครับผมเนี่ยมันขึ้นมาแล้วว่าประมาณ 45 วินะครับ แต่จริงๆรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่านั้นนะ แต่บอกเลยว่าถ้าเป็น SSD กับ SSD เนี่ยก็คือ 5 กิกเนี่ยปื๊ดปาดมากนะครับผม อันนี้ก็คือ copy ไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิด Premiere Pro ตัวนี้ให้ดูกันนะครับ อันนี้ฟุตอยู่ที่ไดดีทั้งหมดเลยนะเปิดให้ดูเลยครับ ดูว่ามันจะโหลดเร็วขนาดไหน ปื๊บปับปื๊บปับนี่คือเร็วมากเลยนะ ก็คือตัวฟุตอะไรต่างๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจากที่มันเคยทดสอบบนโน้ตบุ๊กมานะครับผมตัวฟุตทางซ้ายมือไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยกว่ามันจะขึ้นมานี่คือช้ามากนะ แต่อันนี้คือแบบรวดเร็วปื๊ดป๊าดมากนะครับ ฟุตต่างๆอะไรเนี่ยคือแบบมาพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะครับผม อ่ะ นี่เลย นะครับผมรวดเร็วเลยนะครับ แต่จะต้องบอกก่อนว่าสเปคก็แรงด้วยแหละนะครับผมอันนี้คือแบบเลื่อนไทม์ไลน์ซ้ายขวาไปมาเนี่ยไม่มีอาการกระตุกเลยนะเนี่ยผมเลือกไทม์ไลน์ซ้ายขวาไปมา ปืบ ปืบ โหลดไม่ถึงวิอ่ะพูดตรงๆ เอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้ก็ไม่หวั่นนะครับผมโหลดเร็วแบบไม่ถึงวิเลยนะเลื่อนไทม์ไลน์ไปมา เหมาะกับสาย creator สุดๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว SSD M.2 WD Blue นะครับผม SN570 รุ่นใหม่ล่าสุด บอกเลยว่ามันเหมาะกับการใช้งานสาย creator สุดๆเลยนะครับผมการอัปเกรดนี่ก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับผมตัว SSD ของเขาเนี่ยก็ถือว่าบางเฉียบเลยนะครับผมใส่ได้ทุกบอร์ดแน่นอนนะครับผมไม่มีแบบใส่ไปแล้วแบบเพเยอขึ้นมาเนี่ยไม่มีนะครับผมบอร์ดมันบางมากๆนะแล้วก็ในเรื่องของราคาค่าตัวของเขานะผมเนี่ยบอลจะขึ้นตารางให้ดูนะครับตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นตัวความจุ 250 กิกนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับผมตัวความจุ 500 กิกเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 2,790 บาท แล้วก็รุ่นความจุ1เทราไบต์นะผมหรือว่าตัวที่บอลรีวิวอยู่นี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 4,990 บาทด้วยกันนะครับผมอันนี้คือเป็นราคาแนะนำนะผมไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นนะซึ่งถ้าเป็นคนไหนเนี่ยที่ไปซื้อตามร้านต่างๆเนี่ยอาจจะได้ส่วนลดมากกว่านี้นั่นเอง ส่วนใครนะผมที่อยากได้เจ้าตัวนี้เร็วๆนะครับผมทาง WD เนี่ยเขาจะวางจำหน่ายตัว SN570 เนี่ยที่งาน Commart ที่แรกเลยนะครับผมรวมถึงจะมีจัดโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ภายในงานนะครับผมบูธ WD เนี่ยก็จะมีคอมเซ็ตที่เป็นสเปค CPU Intel แล้วก็ AMD ที่ใช้ตัว SN570 เนี่ยวางจำหน่ายควบคู่กันไปด้วยเลยนะครับผมใครที่สนใจนะผมก็สามารถไปดูกันได้ที่งาน Commart ไบเทคบางนานะครับผมงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 28 พฤศจิกายนนะครับผมนั่ง BTS ลงสถานีบางนาเดินนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า
Okay.
สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคาร์บด้วยนะครับ